โถดอกเห็ดแม่ค่ะ งามคักเด้อ โอ้ย เบิ่ง สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เข้าป่าอีกแล้ว คิดอยากกินแกงเห็ด เห็ดก็มีอยู่ค่ะที่แช่แข็งไว้แต่ว่า ก็ลองมาหาเบิ่งเห็ดสดๆเนาะค่ะเนาะค่ะที่ได้แกง ไปเบิ่งกันค่ะว่าข่อยสิได้เห็ดไปแกงบ่ค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดมันนั่นเริ่มว่ายแล้วค่ะ ดอกเดียวเขาเลาะ เห็ดดอกแรกของมื้อนี้ค่ะ สิได้บ่บ่นี่มื้อนี้ก็ได้ลองเบิ่ง ลองเบิ่งกันค่ะ เกือบบ่เห็น อ้าย ยังได้อยู่ค่ะ ยังพอมีให้ได้เก็บอยู่ ตะมุตะมิอยู่ เห็ดค่ะเห็ดอ๋อเห็ดอ๋อ เห็ดงาม โอ้ โอ้ยว่ามันจะบ่พอแล้ว นี่แตก นี่ดอกนึง อ้าย โอ้ทักหน่อยทักหน่อย โอ้ยแต่โอ้ยดอกเห็ดหักซ้ำ โอ้สั่งเด้ นี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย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  อ้ายระเบิงเห็ดดอกนี้กำลังเกิดกำลังแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยงาม โอ้ย เห็นเห็ดแล้ว ดอกเห็ดเห็นแล้ว น่ะ เจอกันจนได้ค่ะ มื้อนี้เห็ดบ่ใครมีแล้วค่ะเพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วเนาะเริ่มบ่ายแล้ว ยังดีที่ได้เจอค่ะ ป่านี่คนเขาซุมื้อค่ะเพราะว่ามันติดหนทางเขาง่ายแล้วก็มันเก็บง่ายเนาะค่ะเนาะแล้วก็เห็ดหลายพร้อมเกิดทุกมื้อ นี่ก็เป็นดอกเห็ดเหลือเขาเจ้าได้ค่ะเนี่ย <laughs> เฮาก็ได้ดอกที่เขาเจ้าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็พอได้อยู่ค่ะซ้ำสิแกง โอ้ยเห็ดนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งกำลังงามค่ะ สองดอก กำลังงามค่ะ ตะมุตะมิ ตัดตีนเห็ดก่อนค่ะ เห็ดได้ช่วงแรกค่ะ เห็ดกำลังออก ดอกเห็ด โอ้ยเนาะ โอ้ย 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 โอ้ งามคัก งามคัก ว้าว ดอกเห็ดงามคักค่ะ เจออีกแล้ว โอ้ย ตั้งจะคออยู่ โอ้ย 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 พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี่งาม น่าแดงจึ้งๆ เลย ว้าว งามคักค่ะ ดอกนี่ก็เลย โอ้ยเนาะ คนมาซุมื้อก็ยังได้เฒ่าอยู่เนาะ คนมาซุมื้อก็ยังได้เฒ่าอยู่ แล้วค่ะ โอ้ย ทากกัดแหว่งหมดเลย ว้าว อุ้ย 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 ดอกบักใหญ่ ว้าว ใหญ่คักค่ะ เสียอย่างเดียวทากกินแหว่งไปหน่อยนึง สวยมาก ดอกเห็ด <laughs> ดอกเห็ด ดอกเห็ด ดอกเห็ดอีกแล้ว กั้งอยู่ใต้กองขี้ควายแท้เนาะ อึบ อึบ ว้าว นี่ก็งามคือกันค่ะ เจออีกแล้ว โอ้ย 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 นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย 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 เห็ดสองดอกตั้งอยู่ข้างกัน โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ย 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 ออนซอนดอกเห็ดค่ะ เนี่ย ดอกน้อยๆ กำลังแกงแซ่บซ้ำเนี่ย นี่ดอกเดียวก็เลาะ ดอกบักใหญ่สองดอก ต้องจู้กู้อยู่ พุ้นน่ะ โอ้ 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 ดอกเห็ดแม่ค่ะ งามคักเด้อ โอ้ย เบิ่ง โอ้ ออนซอนดอกเห็ดให้ แล้วพอข่อยนอนบ่หลับล่ะค่ะ เมียไปไหนก็มา อ้าย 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 อ้ายยา ดอกเห็ด โอ้ย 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 โอ้ยเนาะ เจอกันแล้ว หากันจนเจอนะเรา โอ้ยเนาะ โอ้ อ๋อ อ้ายยะ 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 โอ้ เห็ดงามงาม ถึงแล้วค่ะเห็ด โอ้ อ๋อ กำลังเกิดใหม่ๆเลย ว้าว จุกุอยู่ เอาซ้ำ พุ้นล่ะ ใหญ่ก็สองฝ่ามือโลด มันดอกเห็ดดอกนั่นค่ะ โอ้ งามคักเด้อ ตั้งอยู่ระหว่างกองขี้งัว โอ้ย เห็ดดอกหนึ่ง โอ้ย อึ๊บ โอ้ย คือสิแม่นดอกสุดท้ายของมื้อนี้ค่ะ นี่ใกล้ทางออกแล้ว ได้พอแกงแล้วค่ะเห็ดมื้อนี้ พอแกงแล้วค่ะเห็ดกะเลย กลับบ้านไปล้างเห็ดแกงกันค่ะ เห็ดที่ได้มื้อนี้ค่ะ ดอกบักอื้อไปใส่แกงเห็ดค่ะ น่ะ ดอกบักอื้อใส่แกงเห็ด ได้อยู่ค่ะ